เปิดโพสต์ล่าสุด มิย่า ทายาท พีททองเจือ หลังลือเลิก อาชิ ทายาท ฟลุกเกริกพลโบชยาดา เป็นดราม่าสองตระกูลดัง ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจจับโป๊ะดารา ได้ออกมาโพสต์ใบ้คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว เพราะทางด้านพ่อฝ่ายหญิงโทรด่าผู้ชาย และฝ่ายชายไปฟ้องแม่จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ แถมวงในยังบอกอีกว่าผู้ชายแอบคุยกับหน้ากากผักขมปี ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนโยงไปที่คู่รักทายาทตระกูลดัง อาทิลูกชายฟลุกเกริกพลโบชยาดา และมิย่าลูกสาวพีททองเจือเจงวิไลลักษณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านโบชยาดาโต้กลับข่าวลืออาชีเลิกมิย่าเหตุเพราะนอกใจไปจีบหน้ากากผักขมปี โดยโบชยาดาได้ชี้แจงว่าลูกชายไม่เคยจีบใครไม่เคยนอกใจและไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลยข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงไลน์ไอจีเบอร์ยังไม่มี พร้อมด้วยอีกที่คล้ายกับสื่อเป็นนัยยะบางอย่างหรือไม่ เพราะทางด้านโบชยาดา ได้แชร์ข่าวพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า We love you at อจิรวัตรลูกใครๆก็รัก ความจริงก็คือความจริงรอเวลาแล้วทุกคนจะรู้เองใครเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดโพสต์ล่าสุด มิย่าทายาทพีททองเจือเคลื่อนไหวหลังโดนจับตาจบไม่สวย อาชิ ทายาทฟลุกเกริกพลโบชยาดา โดยทางด้านมิย่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเองหลังจบการแข่งขันแข่งรถ พร้อมได้ระบุข้อความว่าบางแสน thank you so much for everyone support นากะ